สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระ สระอย่างง่าย เอ๊ะ มีสระอะไรมั่งนะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา